มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยูทูบเบอร์ยอมถอนตัวออกจากบ้านของลุงพลแล้วค่ะ เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมข่าวเดินทางไปพูดคุยกับบูมสุรชัยสุวรรณกิจ ยูทูบเบอร์ช่องบูมน้อยร้อยเอ็ดอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ที่ออกจากกลุ่มยูทูบเบอร์บ้านลุงพลเมื่อไม่นานมานี้นะคะ เปิดเผยว่าตนเองมองว่ายูทูบเบอร์ที่เข้าไปช่วยลุงพลโค่นต้นไม้นั้น เขาก็คงจะรักลุงพล ซึ่งตนคิดว่าเขาทำไปด้วยความประมาท และคิดว่าไม่มีเจตนาจะบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนค่ะ แต่ในเมื่อเขาทำไปแล้วก็ต้องรับผลที่เกี่ยวกับกฎหมายที่ตามมา แต่ตนคิดว่าแค่ยูทูบเบอร์ไม่สามารถรุกป่าได้แต่คิดว่าต้องมีคนสั่งการ ซึ่งตนไม่อยากจะพูดว่าคนสั่งการเป็นใครนะคะ หลังจากที่ตนเองเดินทางออกจากบ้านลุงพลแล้ว ก็ถูก เอฟ ซี ของลุงพลกล่าวหาว่าตนเป็นคนเนรคุณ ซึ่งตนอยากจะบอกว่าตนไม่ได้เนรคุณ เพราะว่าลุงพลไม่ได้มีบุญคุณกับพวกยูทูบเบอร์ แต่เป็นยูทูบเบอร์ต่างหากที่มีบุญคุณกับลุงพลค่ะ อย่างไรก็ตาม ตนจึงอยากฝากบอกพี่ๆยูทูบเบอร์ว่าให้คุณค่ากับตัวเอง อย่าไปเป็นทาสเขา สิ่งที่เราไปอยู่ตรงนั้นเหมือนเราเป็นคนรับใช้เขา จึงอยากเตือนให้ยูทูบเบอร์ถอยออกมา รวมถึงยูทูบเบอร์ที่อยู่ในคลิปตัดไม้กับลุงพล ก็อยากให้ถอยออกมา แล้วค่อยไปว่าเรื่องคดีกันทีหลังค่ะ ในวันเดียวกันทีมข่าวยังได้เจอกับนายตะขบนามสมมุตินะคะ อดีตยูทูบเบอร์ที่เคยติดตามแล้วก็ทำเนื้อหาเกี่ยวกับลุงพลและป้าแตน แต่วันนี้ตัดสินใจที่จะถอนตัวออกไปจากหมู่บ้าน เปิดใจว่าตนเองตัดสินใจออกจากการนำเนื้อหาของชีวิตของลุงพล เพราะว่าลุงพลกับป้าแตนไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่คนที่เคยรู้จัก มีลักษณะที่เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ตนสังเกตความผิดปกติตั้งแต่คนที่มาช่วยสร้างบ้านให้ลุงพล รวมไปถึงหมอปลาที่เคยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าสุดท้ายลุงพลกลับไม่เห็นค่าคนเหล่านี้ ทำเหมือนไม่มีตัวตน จึงมองว่าไม่อยากจะนำเสนอแล้วค่ะ อีกทั้งยังทนกับการรับกฎระเบียบที่สร้างโดยลุงพลไม่ได้นะคะ กำหนดเนื้อหาเอง แม้แต่การไลฟ์หรือว่าการลงคลิปก็ต้องมีการขออนุญาตจากลุงพล เป็นคนกำกับดูแลเนื้อหา ซึ่งไม่ตรงตามที่เจตนาของแต่ละช่อง ส่วนตัวจึงอยากจะบอกให้ลุงพลทำช่องตัวเองจะดีกว่า และแม้ว่าตนจะถอนตัวออกมาจากหมู่บ้านแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีเพื่อนที่ยังทนอยู่เพราะว่าต้องการหารายได้จากช่องของตัวเอง ซึ่งต้องแลกกับเงินจำนวนหลักหมื่น หรือเงินที่ต้องเอาไปจ่ายเป็นค่าแปะเจี๊ยะ หรือว่าเงินสมยอมให้กับใครบางคน ซึ่งเป็นคนคนเดียวกันเท่านั้นที่เป็นคนมาเก็บเงินเอง และจะเป็นคนที่เขาเองไว้ใจ เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดเขา เนื่องจากจะได้ไม่ต้องพูดมากค่ะ อย่างไรก็ตามส่วนตัวโชคดีที่หลุดพ้นมาจากหมู่บ้านดังกล่าวแล้ว ดีกว่าต้องไปทนอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ตนมองว่าการนำเสนอเนื้อหาในช่องของตัวเอง คาดไม่ได้ว่าจะถูกจำกัดเนื้อหาโดยใครบางคน ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นคือชีวิตจริงไม่ใช่ละครไม่สามารถจำกัดบทได้ จำกัดนักแสดงได้ ไม่สามารถที่จะมากำหนดฉาก กำหนดการแสดงของใครได้ ตนทำแล้วฝืนความรู้สึก จึงตัดสินใจออกมาจากพื้นที่ดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ